เดี๋ยวเนี่ย
อืม
โอเคยามผ่านไป
อืม
เนี่ย พี่ อัน ยามคนที่ออกเป็นข่าวอ่ะ ตอนนี้ได้เป็นจำขึ้นง่ายได้นะจ๊ะ
ตอน
พักงานค่ะพัก เขาหมอให้หยุดพัก10 วันค่ะ
อ๋อค่ะคือวันนั้นน่ะค่ะหลังจากที่เราวนรถคือไปเจอรปภเนี่ยคือครั้งแรกเลยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าไม่ใช่คนที่ให้จอดนี่มันเป็นยังไงอะ
คือในความเข้าใจก็คือเขาคง มีคนที่เขาจะให้จอดอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายคนที่จะจอดเมื่อกี้เป็นผู้ชายนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าถอยถอยถอยแล้วก็โอเคถอยก็ถอย
ค่ะ
ก็เลยงงว่า เออ มันก็ไม่ใช่ป้ายหมอป้ายพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า ไม่เป็นไรถอยก็ถอย
ค่ะ
แล้วก็ วนออกไปแล้วก็ไปวนรถข้างนอกอะไรมันก็ไกลเกินแล้วเราไม่สบาย
อืม
ก็เลยตัดสินใจวนอีกกลับมาวนอีกแล้วเขาก็คงจำรถได้ละ
ค่ะ อืม
เขาก็เลยเปิดกระจกแล้วก็เลยบอกว่าทำไมจอดไม่ได้ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยว่า มันต้องมีชื่อ ที่จอดอะไรเงี้ยหมายถึงชื่อที่เขาระบุมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหรอเราก็อ๋อแล้วมันก็แล้วเขาอาจจะชั่งใจเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน
อืม
พี่เอาเงินให้ผมแล้วก็ไม่ต้องบอกใครนะอะไรเงี้ย ผมให้จอดอะไรเงี้ยเราก็เลยเออ
อ๋อ ค่ะ
เงินไปกี่บาทครับตอนนั้น
อ๋อก็คือเขาบอกมาเลยใช่ไหมคะว่างั้นพี่เอาเงินให้ผมเนี่ย
ใช่ค่ะเขาก็บอกมาเลย ทีแรกที่วนอยู่ก็ประมาณ2
ค่ะ
รอบเนาะที่เจอเขาแล้วเขาเปิดกลวยแล้ว อันนี้คือรอบหนึ่งแล้วก็เราก็ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปหาที่จอดข้างนอก
ค่ะ
ไม่มีเราก็เลยกลับมาก็วนอีกประมาณ2รอบค่ะแล้วรอบที่ 3เนี่ย
อ๋อ 2 รอบ
รอบที่3ถึงเขาถึงจะแบบ รอบสั้นๆเนาะจะจำไม่ได้ค่ะแต่คือเราก็คิดว่าวนไม่เสียหายถ้าเกิดโชคดีก็ได้ที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ อืมๆค่ะหลังจากที่เขาบอกว่าขอเงินเนี่ยคือตอนนั้นที่เราควักเงินให้ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่า40 บาทนี่คือเรามีแบงก์ปลีกเท่านั้นเหรอคะหรือว่ายังไงคะหรือว่าตั้งใจจะให้เท่านั้น
ไม่ค่ะตั้งใจให้เท่านั้น
อืม
แต่เขาแบบถักสีหน้าแบบมันน้อยไปอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะคือเราดูออกเลยใช่ไหมหรือว่าเขาแค่นับเงินเฉยๆ
ใช่ดูออก เขาทำหน้าเบ้ค่ะว่า ไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืมแต่เขาก็ไม่ได้พูดใช่ไหมคะไม่ได้พูดว่าขอเพิ่มอีกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เลย ไม่ คืออากัปกิริยามันบ่งบอกว่ามันน้อยนะอะไรเงี้ยมันต้องเยอะกว่านั้นคุณถึงจะได้จอดอ่ะก็เลยต้อง
อืมๆ ค่ะ
ทีแรกก็จะให้นะตัดปัญหาให้เป็น100แต่เราก็คิดว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่ม50
อืม
เป็น90เขาก็เลยแล้วพี่อย่าบอกใครนะ
ค่ะแล้วเขาก็ให้เราเข้าไปจอดเลย
ค่ะก็ยกกลวยให้จอด
อืม
เราดูลักษณะเขาแล้วเขา มี ยังไงเขาเรียกว่า มีความจงใจที่จะหาแบบนี้อะค่ะ
อืม
เขาจะวนอยู่ตรงแถวนั้นแหละแต่ เราก็เข้าใจว่าเขามีหน้าที่คือโบกรถอะไรใช่ไหมแต่ว่าอย่างกรณีที่รถผ่านไปเรื่อยๆซึ่งมันสามารถกลับได้ทำไมเขาไม่ให้จอดอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างเขา
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า เราบอกว่าตอนนั้นเขาถามตอนที่ว่าบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายอะไรนะเขาถามแล้วทีนี้เราบอกว่า เราเป็นคนป่วยไม่ได้อยากมานะโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ติดโควิด
ค่ะ
ขึ้น2 ขีดแล้วด้วยแล้วก็ เป็นไข้
อืม
คือเหมือนกับว่าฉันต้องการไปหาหมอตอนนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นที่เอะใจอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ค่ะ
ตอนแรกทำไมคุณให้เราจอดแล้วบอกว่าอ้าวไม่ใช่แบบทำแบบผิดคันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิด
อืมๆ
ไม่แสดงอากัปกิริยาแบบนั้นออกมาเราก็คงไม่อะไรแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม แต่ก็คือเราก็ยังไม่ได้สอบถามข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมคะว่าไอ้บริเวณที่ตั้งกรวยเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับใคร
อ๋อก็ค่ะไม่ได้ถามแต่เขาบอกว่าต้องมีชื่อ
อาๆ
ไอ้รปภ.คนนี้เขาบอกว่าต้องมีชื่อ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรให้พี่จ่ายเงินมาละกันอะไรอย่างเงี้ยเขาว่า
อ๋อ